ข้อ 2 ค่ะกำหนดให้ fx นะคะมาเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็บอกว่า a นะคะเป็นเซตที่ x เป็นจำนวนจริงโดยที่ f diff ที่ x เนี่ยมากกว่า 0 เราก็ต้องมาหาก่อนว่า diff เราได้อะไรนะคะก็เริ่มจากที่ก่อนที่จะ diff เนี่ยสังเกตนิดนึงว่ามันเป็นผลคูณอยู่ถ้าเกิดเราคูณกระจายเข้าไปมันจะได้กลายเป็น diff ของผลลบธรรมดานะคะเราก็จะกระจายเข้าไปก่อน ก็จะได้เป็น x ยกกำลังเอาตัวเลขชี้กำลังบวกกันค่ะ3 2 6 7 8ได้เป็น8ส่วน3ลบด้วย16คูณอยู่กับ x กำลัง2ส่วน3แบบนี้นะคะอ่ะแล้วจะ diff ละ ก็จะได้เป็น8ส่วน3 x ยกกำลังลดลง1ค่ะก็คือลบ1แบบนี้3 1 3แล้วก็มาลบกันก็ได้เป็น5ส่วน3อย่างนี้นะคะแล้วก็ลบด้วย16ก็จะกลายเป็น2ส่วน3คูณอยู่กับ16อย่างนี้นะคะแล้วก็ x ยกกำลังลดลง1ลบ1 3 1 3ก็ได้เป็นลบ1ส่วน3แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ มันก็ตัดไม่ได้นะเราก็บอกว่าตัวนี้ค่ะทำอย่างที่โจทย์เขาบอกคือให้มากกว่า0นะคะเพราะฉะนั้นจะได้เป็น8ส่วน3 x กำลัง5ส่วน3ลบด้วย16คูณ2ได้32ส่วน3 x กำลังลบ1ส่วน3มากกว่า0คิดแบบนี้เลย นะคะ ตอนแรกกำจัดส่วนก่อนเอา3คูณตลอดนะคะก็จะเหลือเป็น8พอ3คูณตลอดก็ตัด3ทิ้งไปเลยเสร็จแล้วก็เอา8หารตลอดอีกนะคะก็จะได้ออกมาเป็น8หารตลอดตัวนี้ก็เป็น x กำลัง5ส่วน3ลบด้วย8 4 3 2ก็เป็น4เสร็จแล้ว x กำลังลบ1ส่วน3เนี่ยพี่พลิกกลับลงมาเลยกลายเป็น4ส่วนด้วย x กำลัง1ส่วน3แบบนี้แล้วก็มากกว่า0อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมองว่าหาคอรนอแล้วกันนะคะก็เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณนะคะตัวกำลังมันก็จะบวกกันกลายเป็น x ยกกำลัง5ส่วน3บวกกับ1ส่วน3แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น6ส่วน3ซึ่งตัดเราก็ได้2ก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบด้วย4ส่วนด้วย x กำลัง1ส่วน3มากกว่า0แบบนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเวลาเราแก้อสมการตัวนี้สามารถพลิกกลับขึ้นมาได้เลยนะคะก็จะได้เป็น x ยกกำลัง1ส่วน3 x กำลัง2ลบ4มากกว่า0เราก็บอกว่าตัวนี้ นะคะจะต้องไม่เท่ากับ0 เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตีเส้นจำนวน ตรงนี้จะได้เป็น0นะคะ แล้วก็คือจับ x กำลัง1ส่วน3เท่า0เนี่ยได้ x เท่ากับ0เสร็จแล้วอันนี้ก็ได้เป็นบวกลบ2ก็ได้เป็นลบ2ค่า1บวก2ค่า1แบบนี้ก็ใส่เครื่องหมายลงไป บวกลบบวกลบ เอาช่วงบวกมาตอบ เป็นช่วงเปิดอยู่แล้วไม่มีปัญหาเรื่อง0นะคะ ก็เป็นอันนี้ เนี่ยค่ะ ก็ทำอย่างที่โจทย์บอกแล้ว แล้วก็หาคำตอบได้เลยลบ2ถึง0นะคะ แล้วก็2จนถึง infinity เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ2ค่ะ